วันที่ 31 ตุลาคม 2566 นี้ ศาลจังหวัดมุกดาหาร นัดฟังคำพิพากษา คดีลุงพล หลังจากเกิดเหตุเมื่อปี 2563 นับมาถึงวันนี้ก็ 3 ปีแล้ว สำหรับมหากาพย์คดีน้องชมพู่ ซึ่งมีการต่อสู้คดีกันมาอย่างยาวนาน วันที่ 31 ตุลาคมนี้ ศาลนัดฟังคำพิพากษา เปิดไทม์ไลน์คดีลุงพล สู้กี่คดี แพ้กี่คดีอะไรบ้าง ก่อนศาลตัดสินคดีน้องชมพู่ ตำนานลุงพลบ้านกกอก เกิดขึ้นเมื่อมีคดีน้องชมพู่ ข่าวดังปี 2563 เด็กหญิงอรวรรณ ขอสงวนนามสกุล หรือน้องชมพู่วัย 3 ขวบ หายตัวออกไปจากบ้าน เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ก่อนจะพบเป็นศพ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 14 พฤษภาคม บริเวณภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพักประมาณ 3 กิโลเมตร สภาพศพไม่สวมเสื้อผ้า ยิ่งสร้างความตกใจให้กับสังคมเป็นอย่างมาก พร้อมกับคำถามว่าเด็กหญิงอายุ 3 ขวบจะขึ้นไปทำไม ไปได้อย่างไร มันเป็นไปได้หรือไม่ จนนำมาสู่การปักใจเชื่อว่า นี่คือคดีฆาตกรรม ทิ้งศพเพื่ออำพรางคดี หลังจากเกิดเหตุ ตำรวจเรียกผู้ต้องสงสัยและพยานแวดล้อมมาสอบถามปากคำทั้งหมด และตัดบุคคลที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ออกทีละคน จนมาถึงนายชัยพลวิภา หรือลุงพลของน้องชมพู่ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง ในคดีนี้ พิรุธหลายประเด็นทั้งให้การไม่ตรงกัน สับสน วกวนในหลายๆเรื่อง การไม่ไปร่วมงานศพ และอีกมากมาย แต่ลุงพลก็ปฏิเสธเสียงแข็งมาตลอดว่า ไม่ได้เป็นคนฆ่า นอกจากนี้ยังได้ตั้งข้อสังเกตไปยังพ่อแม่ของน้องชมพู่แทน เมื่อไม่สามารถหาคนผิดในคดีนี้ได้ เรื่องราวก็ยิ่งเข้มข้นและกลายเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และลุงพลก็กลายเป็นบุคคลที่มีคดีความติดตัวหลายคดี คดีที่ 1 คือคดีทำร้ายร่างกาย โดยผู้สื่อข่าวช่องดังถูกลุงพลโผเข้าหาก่อนทุบหลัง 2 ครั้ง พร้อมกับผลักไหล่ จากนั้นก็พยายามบีบคอและกระชากหน้ากากอนามัยออก จนทำให้กลุ่มยูทูบเบอร์ที่ติดตามมาไลฟ์สดมาดึงลุงพลออกไป หลังเกิดเหตุมีการแจ้งความดำเนินคดีกับลุงพลในข้อหาทำร้ายร่างกาย ต่อมาศาลจังหวัดมุกดาหารได้พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วพิพากษาว่าลุงพลจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 309 วรรคแรก 391 เป็นการกระทำกรรมเดียว ผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษในความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่น ให้กระทำการใดๆ โดยใช้กำลังประทุษร้าย ซึ่งเป็นบทที่มีโทษหนักสุด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุก 2 เดือน และปรับ 10,000 บาท จำเลยให้การรับสารภาพ ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุก 1 เดือน และปรับ 5,000 บาท พิเคราะห์ผลการชันสูตรบาดแผลของผู้เสียหายแล้ว ไม่ปรากฏอันตรายร้ายแรง และจำเลยได้ลุแก่โทษโดยนำเงินค่าเสียหายมาวางศาล จึงให้โอกาสจำเลยโดยรอการลงโทษจำเลยไว้ 1 ปี คดีที่ 2 คดีตัดไม้สร้างวังพญานาค เจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหารเข้าแจ้งข้อกล่าวหาลุงพล พร้อมยูทูบเบอร์2คน ในข้อหาตัดไม้ในเขตป่าสงวน ดงภูพาน โดยมีหลักฐานเป็นคลิปยูทูบเบอร์กำลังตัดต้นไม้ 4 ต้น ตรงจุดสร้างพญานาคและปรับพื้นที่หลังจากมีคลิปการตัดไม้ของลุงพล พร้อมกับมียูทูบเบอร์เป็นคนช่วยตัดช่วยลากต้นไม้ถูกเผยแพร่ออกมา คดีที่ 3 คดีครอบครองไม้หวงห้าม โดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร ได้เข้าตรวจสอบท่อนไม้ที่ระบุว่าเป็นตะเคียนทอง ตั้งเป็นศาลเจ้าแม่โสระพี ข้างบ้านของลุงพล ต่อมาผลตรวจพบว่าเป็นไม้มะค่าแต้ ไม่ใช่ตะเคียนทอง ซึ่งมะค่าแต้เป็นไม้หวงห้าม หากครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พ.ศ. 2484 ตามมาตรา 69 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 50,000 บาท ต่อมาพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทก์สั่งฟ้องลุงพลฐานความผิดทำไม้หวงห้ามในเขตป่าสงวนแห่งชาติ โดยไม่ได้รับอนุญาต รับไว้ซ่อนเร้นจำหน่าย หรือช่วยพาเอาไปเสียให้พ้น ซึ่งไม้และศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษลุงพล
หรือของป่า
คดีครอบครองไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตให้จำคุก 4 เดือน และปรับเป็นเงิน 6,666 บาท ริบไม้ของกลาง โทษจำคุกรอลงอาญา 1 ปี คดีที่ 4 คดีน้องชมพู่ โดยมีรายงานว่านักวิทยาศาสตร์ของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานจังหวัดมุกดาหาร ได้เก็บวัตถุพยานหลายอย่าง สำคัญคือเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกหั่นจำนวนหลายเส้น วัตถุพยานดังกล่าวกลายเป็นหลักฐานสำคัญในทันทีที่เจอ อยู่ในรถของนายชัยพลและเส้นผมของคนใกล้ชิด ไปตกอยู่ในที่เกิดเหตุพบศพ ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน และขอศาลอนุมัติออกหมายจับ 3 ข้อหาหนักคือ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่จะทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และ 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่เกิดเหตุก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลของคดีเปลี่ยนแปลงไป ทั้งนี้ลุงพลให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา อย่างไรก็ตามสำหรับคดีน้องชมพู่เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยในคดีเดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร เพื่อนัดสืบพยานวันสุดท้าย หลังเริ่มสืบพยานตั้งแต่ 30 มิถุนายน 2565 ซึ่งกระบวนการของศาลได้มีการนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ 31 ตุลาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ซึ่งผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรนั้นไม่มีใครทราบจนกว่าศาลจะได้มีคำพิพากษาออกมา ช่วงนี้เราก็รอดูว่าคดีจะจบอย่างไร ช่องจ่ายุทธหามาเล่าก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ติดตามและกดไลค์ในช่องนี้ขอบคุณครับ